มาเฮือนน่ะเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนี่ ลูกชายเขาเอาไม้มาโอ้ ไม้ทอนใหญ่ไปตัดอยู่หัน ตัดมาส่วนละสองเมตรนี่สองเมตร เอามาซอยอยู่เฮือน โอ้ โครงการเพิ่น เลยไม้ซอยไม้ นี่เด้ซอยได้แล้วนี่ จักแผ่นมาสิบแผ่นเพิ่นวะ ไม้หน้าซาว เฮ็ดเป็นเฮือนปูเฮือนหยังก็ได้ ปูเฮือนพาเฮือน สิบแผ่นแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองแผ่น ได้สิบสองแผ่นเนาะ มางาม นี่สมนี่ โอ้ตัวนี้มันสองเมตรห้าสิบได้ตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกแผ่นสองเมตรห้าสิบ ผักก็เลยเนาะ งามงามงาม ซื้อหัวอาหารปลามาให้สองถุง สาวพันถุงละสิบ ก็นั่งเข้มไม่เพิ่นจีกินนี่
ไม่เบิ้ลแน่
เฮ็ดอีหยังพ้นเลื่อยบ่
คนเลื่อยอ้าวเงินสนิจะหายังบรรจุสำหรับ
สบายดีแน่
ไปก่อน
สบายดี เอฟ ซี แน่
สบายดีเลยเราเนี่ย
อืม
ตามสี่มือเห็นแม่บ้านหนึ่ง
ยังมาตัดแล้วบ่ไปลักหัวนะ
ยังแล้วยังจะ
สีแขวเลื่อย
ยังบ่ได้ให้เราเบิ่งจากเราสิเอาบ่สักก็ซ้ำนั้นแล้ววะ มันบ่ได้
นี่ไม่ลักหัวเขาสั่ง ลักละสิบพัน สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด แล้วก็ได้สิบเอ็ดต้นหนึ่งวันนี้ ไม่ลักหัว สองเมตร มาเบิ่งล้อทะเบิ้ลพี่น้องฮัก <laughs> โอ้ยคานหักเลย แกไม่ใหญ่มา
ว่าไหนตัวคุกกลึบ
ตกคุมบ่สุกมาเลยตกคุม
เออบ่เสียมันคือทางกลางเลย
เออ
เพิ่นแกเอามาแต่นอกแต่ไหนเลยรถจักรเพิ่นน่ะ
เออบกบกบกมา
เออเขาอยู่น้ำมันเนี่ยคงรถคันนี้ใช่ครับเพิ่น
อ่าเถอะ
เธอเราเข้าลองลอง
แกไม่นักเนาะมันตกคุ้มมันก็หักอยู่แล้ว
บ่ต้องสู้เอาไปละลากเอาไปเลย
เจ้าสิมาเอาน็อตนี่ออกอีก ก็สิมาแกะน็อตนี่ออกอีกเปลี่ยนข้านใหม่ พอแห้ง
นั่นก็สิดามแต่กันนี้
เดี๋ยวเครื่องฮะหรือสิดามเอา ดามใหม่เอาบ่ บ่ได้เอาออกบ่ ยันว่าแกะออกบ่แม่นบ่ ดามติดเลยบ่
นี่คือแกะแกะ
ดามครึ่งใส่กันก็ได้แล้วบ่เขาว่า เออครึ่งใส่กันแล้วก็ข้างนี้แน่ชัดข้างนี้แน่ น็อตจับ
มันขึ้นกระแปะเลย
อืม ดามเอาคันบ่อยากแกะใหม่ เอาบอนมาถิ่มให้ปลาส้น เอาตัวนี้ ซื้อแตงโมมาสู่เพิ่นกินนะแดงแดง ซื้อน้ำสาทุม ตนาห้องกล่องห้องงานกล่องนะ สองหน่วยสามสิบพัน หากินหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งเอาไว้ให้ข่อย แดงคักอะไร ทงสิบานแถงงามๆเนาะ หน่วยสิบห้าพันกีบพี่น้องเช่าหาบาทหน่วยหนึ่ง นี่ตัวนี้ก็ได้ หน่วยบักใหญ่หนึ่งเช่าหาบาทหน่วยละเช่าหาบาท สองหน่วยห้าสิบบาท
เลยทำไม่ได้เลย
ซื้อมากิน มันก็งามแท้ฮะ คักแท้
ไม่แล้ว
เออหนาซาว ไปกบเผื่อกบเผื่อยัง
ครับ งาปึ๊บเลย
เห็ดแปดผากับพอดีอืม
แผ่นสาวครับ
ขายถือโคตรแผ่นซาวพัน
ลือกันเลยแหละ
อืม ว่าอะไรก็ได้ แผ่นเศร้าหาซะสองเมตรนี่ ตัวสองเมตรห้าสิบกับแผ่นสามสิบ
เนาะแผ่นแป้งครับบ่ขาด
เออแผ่นขักบ่ขักเดี๋ยวไปขายได้ สาวพันนะนี่ตัวนี้สองเมตรห้าสิบเดี๋ยวก็ขายสามสิบพันนี่ ไม่ความงามมันหายากได้มันไม่ใช่ได้ง่าย
ไม่บุญแจกได้ไหม
ไม่หายาก อันนี้ก็ขายแผ่นเศร้าหาซะ เศร้าหาก็สี่สี่สิบห้าบาทพี่น้อง เป็นเงินบาทนะแผ่นหนึ่งสี่สิบห้าบาท ตัวนั้นสองเมตรห้าสิบกับหกสิบบาทแผ่นตัวนั้นยาวสองเมตรห้าสิบนะ
แผ่นแป้นปูก็ได้ แผ่นปูไปปีได้ไหมเนี่ย
อืม อืมเห็ดแป้นปูกบเพื่อกบเพื่อหยังแป้นปูแป้นนั่นก็ได้เดี๋ยวนี้ไป
ออกนะไม่โอ้
พอดีแป้นปูได้เนี่ยเหนื่อยนาเนาะนาเนี่ยแป้นปูนี่
ย แผ่นปูแล้ว
แป้นปูอันนี้นะตัวนานี่อืม คักอะไร คักคักคัก เอาไว้เห็ดอัน นั่นเนี่ยโอ้เนาะ
อย่าจับอย่าจับอย่ากระแจไปทิ่มเลย
มากบ ไว้เปลี่ยนผ้าเฮือนมันดอกนะ แล้วก็ซื้อสีมาทาสีใหม่มาทา
โอ้บางเรื่องมันก็คักเลย
คักได้เนี่ย วานให้เปลี่ยนหน่อยเออเออเออนั่นแหละ
จับบัง
เออกินเออ กินน้ำลุงค่ะ แห้งหมักสับหมักโมนะหวานบ่เบิ้ล สะทุ่มละว่าหวานเลย แดงหวานละว่าหน่วยยาวๆแบบนี้เราบอก ได้ซื้อซอยเพิ่นทางมานั่นแหละ มาเบิ่งท้าวเบิ้นปาดไม้เลยพี่น้อง ฝุ่นขนาดเลย ขี้เลื่อยก็หลายเด้อเด้นี่ ขี้เลื่อยก็หลายเลย อันนี้ก็มาเผาถ่านนะ นี่นะ นางคิงเพิ่นก็มาเก็บเอาเสื้อผ้าเพิ่นเมื่อเปลี่ยนเด้อพี่น้อง เสื้อแขนยาวเสื้อหยังก็เอาเมื่อแน่ นุ่งแน่เสื้อแขนยาวนะอบผอกอบผิว โอ้ตาเมฆ ส่งอันใดเสื้ออันใดเป็นได้ว่าเอามานุ่งแล้วก็เอามานุ่ง ใส่ถุง ใส่อันนั้นเลยศพอันนี้นี่ศพผ้าห่มนี่ก็ได้เนี่ย ใส่ถุงผ้าห่มมันก็ได้ เสื้อผ้านะ ผ้าขนหนูจะจะกลับเมื่อซักค่ะ ถือเมื่อ ขนหนูขอหักนะผ้าแพร่น้อยนะก็เอาเมื่อนะเอามาใส่เมื่อซัก จะเป็นทงอะไรยังไงในเทิงนะเขายังไม่ได้กวดกาเบิ่งนะนี่เสื้อผ้ายังเนี่ย ในหลังตู้นะ โอ้ตาเมฆ ดูนี่นะ เอาส่งเสือจะได้สิเอามานุ่งนะก็เอาเสือแขนยาวเสือบอมเสือแบม เอาเมื่อผ้าขนหนูยังตัวนี้
ผ้าเช็ดโต๊ะเฮานี่แหละ
เอาเมื่อซัก เมื่อเปลี่ยนซักมันเสร็จแต่ผ้าพื้นเดียวนะต้องมี ตัวหนึ่งซักตัวหนึ่งนุ่งตัวหนึ่งซักตัวหนึ่งนุ่งใส่พื้นเดียวผ้าขนหนูอ่ะ เอามาใส่สองอันสามอันแหน่บ่ได้อึดผ้าขนหนู หวานอันนี้หมักโมนี่พี่น้องเอ้ยโทษ อืม ครับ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  หวานแดงงาม กิน อืม อืม อืมกินนั่น บุกกระบุยกินยังก็ได้ปู้ยัดเข้าคักก็ได้จะเมฆนี่ กินจะดี เออ อืม <laughs> งัดใส่อย่าไปใกล้ข้างนอกเด้อขี้เลื่อยเข้าตาเด้อลุงเบิ้ลเลื่อยไม้ซอยไม้เด้อ บอกไปได้ขี้เลื่อยเข้าตาเด้อ เบิ่งกระสอบยังอันนี้ โอ้ กระสอบถ่านเพิ่น เอาไว้ดังอืม ตัวที่มันหมุนเอาไว้ดังเอง เลื่อยตกแล้วพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นประโยชน์คือกัน เอาไปเห็ดตังมานั่งนี่ ปีกมันนี่ เห็ดตังมานั่งก็ได้เลยได้นี่ คักตัวมันสั่นนี่ก็ได้เห็ดโตเห็ดตังนั่ง เอาไว้ใส่ในเฮือน ของมันนั่นก็ ไว้เห็ดใส่ในเฮือนตัวเองโต๊ะตั้งนั่งตั้งมานั่งกินเหล้ากินเบียร์เนาะพี่น้องมา แต่หามันมีการซุ่มแซวมันหักบ่
จ้างนี่ได้ครับ
นั่น
เหลี่ยมมาก
มันหักมี เออ คัดมันก็ซื้อสีมาทาเนี่ยก็ งามขับกันยังเนี่ย อย่าเอามาใกล้เด้อบักละขับไปแดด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 ขับไปขับไปขับไป ขับไป ผู้ไปแม่นมักซิดาผู้ นี่นี่ไม่ยาวนี่ไม่นะบะเทิงนี่นี่ไม่ยาวนี่ นี่ มันอยู่สูงไหน ไอ้นางคิงแมนมักซิดาให้ตาเมฆกิน เอองาทั้งนั้นแหละ พอเลี้ยวเห็นอยู่หมากเหิมหมากยางสองหมากคุณบอก ทางนี้นะ
คาหลังคา
อันเด็กโตซุกก็มีนี่เด็นี่นี่เห็นป่ะ โตซุกก็มีให้เด็กโตเหิมนั่นนะนะฮะทางกลางนะโตเหิมฮะ ฮะ ฮะอันนี้โตซุกนี่
เออนั่นดิ
อันเด็กทางกลางนะ
เบิ่งหน้าซีเมนต์
แม่นเอาทางเอา น้องมากิน เอาเอานี่ มากินหัน เออ มาบานเถอะ ซอยทอนตัวนั่นอีกแล้วนะ ตัวสองเมตรหาสิบโซสองเมตร ซอยถอนยาว เพื่อสิปาดได้ออกแผ่นหนึ่งก็ เพิ่งเติบอยู่นะ บรรยากาศมันนี่กระแดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนได้มาเนี่ย เอาโอเคนะพี่น้องคลิปนี้กับแม่หมอนลาเด้อ มาเฮือนมาซานพาตาเมฆออกมาลิ่นน้ำลุงเบิ้นเพลินพานางคิงมาเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยน โอเคบาย